สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ธิดานะคะ เรียกว่าคุณปูเป้ก็ได้ค่ะ ครั้งแรกนะคะที่เข้ามา Search Challenge ในครั้งนี้ สวัสดีคุณบอลสวัสดีคุณคอปเตอร์นะคะ วันนี้ก็ดีใจมากเลยที่จะได้มา Search Challenge จากกลุ่มบริษัท Alice Clinic นะคะ ประกอบธุรกิจคลินิกความงามค่ะ
ครับตั้งอยู่ที่ไหนครับคุณปูเป้
คลินิกมีสาขาอยู่ที่ภาคตะวันออก ตอนนี้ก็อยู่ที่ชลบุรีค่ะ
ครับแล้วตำแหน่งงานที่กำลังมองหาตอนนี้เป็นตำแหน่งงานอะไรครับ
เป็นแพทย์ค่ะ เป็นตำแหน่งที่หายากมากแพทย์แล้วก็พยาบาล
คุณหมอ แพทย์นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นแพทย์ที่ดูด้านศัลยกรรมความงามประจำคลินิกเลยใช่ไหมครับคุณปูเป้
ใช่แล้วค่ะ เราเรียกว่าเป็นแพทย์ทำหัตถการก็แล้วกัน อย่างโดยปกติแล้วเนี่ยสาวๆอาจจะไม่ได้ทำกันทุกคนนะคะ แต่ปัจจุบันก็มีไปฉีด Botox ไปทำหน้าใสอะไรแบบนี้กลุ่มแพทย์กลุ่มนี้ค่ะ ก็เป็นกลุ่มที่ปูเป้กำลังต้องการมากๆค่ะ
ครับ
อันนี้ทางทีมงานลอง search เบื้องต้นนะครับจริงๆถ้าเราใช้คำว่าแพทย์หัตถการตรงๆเลยเนี่ยระบบบอกว่าอาจจะยังไม่เจอชื่อนี้นะครับ <laughs> ก็เลยจะมีการเพิ่มชื่อที่ใกล้เคียงหรือว่าเป็นชื่อแบบให้เราเจอกว้างขึ้นก่อนนะครับอาจจะเลือกที่เป็นกลุ่มแพทย์แต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะไปใส่
ครับ
keyword ในเรื่องของพวกงานศัลยกรรมความงาม Botox ต่างๆเดี๋ยวไปใส่ตรงนี้ให้เจอคนที่ตรงมากขึ้นนะครับคุณปูเป้
ครับ ใช่ครับก็คือเขาเรียกว่ากรุ๊ปอาชีพก่อนแล้วก็มาใส่ keyword เพื่อให้เจอคนที่ใช่มากขึ้นนะครับ
ได้ค่ะ คือสายหลักๆเนี่ยที่นี่เราจะไม่มีการทำศัลยกรรม แต่ว่าจะเป็นกลุ่ม skin นะคะ
ครับผม
งานพวก skin นะครับ
ดูแลความงามอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ถ้า keyword ประมาณแบบ
ใช่
Botox Filler พวกนี้ได้ไหมครับคุณปูเป้
ได้ค่ะ ได้ meso อย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับก็จะได้ช่วยเจอได้เยอะขึ้นนะครับถ้าเกิดคุณหมอคนไหนใส่ข้อมูลประวัติมาแล้วมีเรื่อง keyword ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็จะจับมาให้เลยความงามนะครับทีมงาน
ดูแลความงาม
ค่ะ ความงามได้ค่ะ
เป็นคลินิกความงามได้นะครับระบบจะมี
ใช่ โอ้ lifting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ skincare ด้านล่างมีคำอื่นที่ใกล้เคียงไหมครับ
เลเซอร์ค่ะ
เลเซอร์
CO2 อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นศัพท์อะนะคะ
มีคำอื่นเพิ่มไหมครับหรือว่าประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูกัน
โอเค
จริงๆสายอาชีพแพทย์เชื่อว่าน่าจะมีไม่น้อยเพียงแต่ว่าจะเป็นแพทย์เฉพาะทางละนะฮะ
ใช่ใช่
ครับ
ต้น
นิดนึง
189เรซูเม่นะครับ
ในระบบจับคำว่าตอนนี้อาจจะผู้ช่วยแพทย์แต่มีคำว่าเลเซอร์
ต่อคำว่าแพทย์
skincare
แต่ว่าที่ต้องการเลยนี่คือเป็นทางด้านแพทย์โดยตรงถูกไหมครับ
แพทย์โดยตรงค่ะ
อันนี้เนื่องจากระบบเรามีใส่ keyword คำว่าแพทย์ไว้มันก็เลยมีไปจับใน wording ของแต่ละคำมาให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทีมงานเดี๋ยวลอง keyword ถ้าเป็นความงามเฉยๆลองเพิ่มไปให้หน่อยนะครับเพราะว่าระบบก็จะจับไม่เหมือนกันนะครับเสริมความงามก็คำนึงถ้าความงามเฉยๆมันอาจจะแบบได้เยอะขึ้นนะครับ
เราเพิ่มเข้า อันนี้เนื่องจากว่าเราอาจจะไปเจอผู้ช่วยแพทย์แต่ว่าเราอยากได้ที่เป็นคุณหมอโดยตรงเราก็ search จากสาขาที่จบเลยนะครับเป็นสายทางด้านแพทย์นะครับ
ต้องถามคุณปูเป้ว่าจริงๆเรา
ค่ะ
require ว่าต้องจบตรงมาเลยไหมครับ
ต้องเป็นแพทย์ค่ะ จริงๆแล้วแพทย์สาย skin เนี่ย บางท่านอาจจะไม่ได้จบ
ครับ
skin มา แต่ว่าก็จะมีการ take course เพิ่มเติมอะค่ะก็
แต่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องมีค่ะ
งั้นเดี๋ยวดูเบื้องต้นก่อนนะครับดูเบื้องต้นก่อนเพราะฉะนั้นในสาขาอื่นที่อาจจะเป็นผู้ช่วยแพทย์ซึ่งไม่ได้จบแพทย์มานี่ก็จะหายไปละนะครับก็จะเป็นคุณหมอนะครับนายแพทย์นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นนายแพทย์และนะครับธุรกิจด้านความงามนี่แหละนะครับ
งามนะฮะ cosmetic ที่ประมาณนี้นะครับลองดูสักท่านหนึ่งด้านล่างนะ
นายแพทย์เหมือนกันนะครับ
ชำนาญการนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของ keyword
การด้านความงามฉีด Botox Filler ร้อยไห ฉีดยาเข้าเส้นเลือด pharmaceutical อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ด้วยใช่ไหมร้อยไหมคำนี้ด้วย
ค่ะ อันนี้ตรงเลยค่ะ
ค่อนข้างตรง
อ๋อโอเคอาจจะฝากคุณปูเป้แบบใช้ keyword ประมาณนี้ต่อได้เลยนะครับ
คือเวลา search เนี่ยการที่จะเจอแพทย์สักท่านที่มีประวัติตรงส่วนมากแล้วอะถ้ามีตรงก็คือจะตรงเลยแต่ประเด็นคือมีน้อย
ครับ ใช่
คนมากอะค่ะ
คือบางทีคุณหมออาจจะไม่ได้ใส่รายละเอียดไว้นะครับแต่ว่าบางทีในประสบการณ์เนี่ยท่านอาจจะมีมาบ้างก็อาจจะมีอยู่ในนี้นะครับ
งั้น
อืม
ดูได้สักท่านหนึ่งนะครับอีกสักท่านหนึ่งเป็นคุณหมอเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แนะนำคุณปูเป้แล้วก็แนะนำเพื่อนๆตรงนี้ครับว่าคืออันนี้เราหาคนที่เฉพาะด้านจริงๆเราเลือกกองคณะไปมันเลยอาจจะทำให้แบบเจอน้อยหน่อยแต่ว่ามันก็ตรงอย่างที่คุณปูเป้บอกแต่ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันเจอเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงแนะนำในการเพิ่มในส่วนของ
ธุรกิจความงามซึ่ง ครับ ครับ
keyword นะครับเพราะว่าตอนนี้ระบบมันจะจับว่าในใบสมัครต้องมีคำพวกนี้เท่านั้นแต่ถ้าเราอยากเจอเพิ่มให้เราไปใส่
ครับ
keyword เพิ่มได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะไปดูรีวิวหลังบ้านอีกทีก็ได้ว่าเอ๊ะมันมี keyword ไหนที่มันน่าจะไปโดนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเจอจำนวนเพิ่มขึ้นได้
ครับ ใช่ครับยิ่งเราใส่ keyword เพิ่มเราก็จะเจอเยอะขึ้นนะครับ
เข้าใจค่ะแล้วอย่างอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือพยาบาลวิชาชีพก็พอๆกับแพทย์เลยนะคะ
ครับ ครับผม
ครับ
พยาบาลวิชาชีพที่เป็นสถาบันเสริมความงามเหมือนกันใช่ไหมฮะ
จริงๆแล้วอะถ้าเป็นกลุ่มพยาบาลนะคะไม่จำเป็นจะต้องทางด้านนี้มาโดยตรงไม่เป็นไรขอแค่เป็นพยาบาลวิชาชีพ
จบพยาบาลวิชาชีพ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวอาจจะเอาเทคนิควันนี้ลองไปใช้ปรับ search ในการใช้ search พยาบาลเพิ่มเติมได้ก็น่าจะเจอได้เยอะขึ้นเลยนะครับค่อนข้าง
ขึ้นประมาณนี้ครูเป้ happy ไหมครับตรงกับที่หาอยู่ไหมครับ
ตรงนะคะจริงๆสเปค detail ที่เปิดเมื่อสักครู่นี้ก็ตรงเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้เป็นกำลังใจให้ทางคุณปูเป้นะครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณปูเป้มากๆนะครับ
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม